ก่อนหน้านี้พี่แจ๊ดดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ มีการดื่มน้ำยาสมุนไพรอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
อ๋อก็มีที่จริงอยู่สถานีวิทยุอะนะคะ ก็มีคนมาหาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องพวกสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยนะ
ค่ะ อือหือ
ก็จะ แนะนำว่าทานดีอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรน้ำหรือเม็ดเนี่ยก็จะทาน แต่ว่าบางครั้งก็ทานครั้งเดียวเราก็เลิกไปเลยไม่ติดตาม
อืม
นะ เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยจะได้ผลแต่พอวันนั้นน้องมาแนะนำน้องไก่มาแนะนำแล้วก็น้องมาลองให้ทานเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความรู้สึกว่าลองทานดูซิเพราะเราก็ มันผิดหวังอาจจะหลายๆอย่างกับผลิตภัณฑ์มาแล้ว
อ๋อ
ก็ลองทานดู
ค่ะ ค่ะ
พอทานดูก็รู้เลยว่าสมุนไพรเนี่ยเป็นอะไรที่ใช่อะนะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่เข้มข้น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อทานไปแล้วก็รู้สึกว่า เราเคยมีอาการปวดหลังนะแล้วก็มีอาการแบบ
อืม
มันรู้สึกจะพักผ่อนน้อยแล้วอ่อนเพลียนะ
อืมก็คือตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่นอะไรประมาณนั้นเงี้ยค่ะ
ไม่สดชื่นแต่พอรู้สึกว่าพอเราได้ทานตัวนี้ไปประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ยรู้เลยนะว่าทำไมดีขึ้นแล้วระบบขับถ่ายอะไรก็จะดีดีกว่าเดิมอ่ะพูดง่ายเช้าขึ้นมาเนี่ยทานกาแฟแล้วก็
อืม
จะมีความรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำอ่ะนะมีความรู้สึกว่าระบบขับถ่ายก็ดีแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหลังกับ
ห้องน้ำอืม อืม
อ่อนเพลียเนี่ยจะลดลงเยอะเลย
ปกติปวดหลังนี่คือปวดทั้งวันทุกวันอยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
คือมันพอเรานั่งจัดรายการนานๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจัดรายการเนี่ยมันนั่งใช้เวลาประมาณ2-3 ชั่วโมงนะ
อืม
ไม่ได้ลุกขึ้นเลย
คือเหมือนนั่งอยู่ท่าเดียวตลอดเวลา
นั่งท่าเดียวตลอดเวลาแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถเท่าไหร่ก็จะรู้เลยว่าเราปวดหลังอาจจะ
ค่ะ
หลายๆอาการเนี่ยนะก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการแน่นอนว่าปวดหลังเป็นประจำยังบ่นกับ
ค่ะ อืม
น้องๆเขาเนี่ย ว่าปวดหลังแต่ตอนนี้เนี่ยถามได้เลยนะว่าไม่มีการบ่นแล้วให้ฟังว่าปวดหลัง
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยแนะนำเนี่ยสุนีแล้วก็คุณแจ้วและน้องๆก็อีกหลายคนได้ทานเขาก็มีความรู้สึกว่ามันทานดีนะตอนนี้ก็เลยมีแต่คนถามว่าทำไมพี่แจ๊ดดูขาวขึ้น
ค่ะ อืม
นะดูสุขภาพดีขึ้น
ใช่กำลังจะทักว่าพี่แจ๊ดดูหน้าผ่องขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็นี่มีคนเขาก็ทักหลายคนเมื่อกี้ก็ไปเยี่ยมกันว่าโอ้ทำไมดูขาวขึ้นเราก็บอกว่างั้นก็ลองดูผลิตภัณฑ์แต่ต้องทานคู่กันนะ